ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4637 เชื่อถือได้ ซิงแมนชั่น เฉินปิงเปลี่ยนเสื้อผ้าดูทรัพยากรของเขาและอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ แม้ว่าพวกเขาจะบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรมหายานแล้ว แต่ส่วยร้อยปีของพันธมิตรผนึกปีศาจก็ถูกใช้ไปน้อยมาก เฉินปิงยังใช้หินวิญญาณนางฟ้าของนาลูตาไปเกือบหมดด้วย อาณาจักรมหายานแห่งหนึ่งกินทรัพยากรมากมายจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เมื่อถึงเวลาก้าวไปสู่อาณาจักรอมตะ ฉันไม่รู้ว่าทรัพยากรของสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์ทั้งหมดจะเพียงพอสำหรับฉันหรือไม่ ดูเหมือนว่าเราจะต้องคว้าเวลาในการรวบรวมทรัพยากรในอนาคต เฉินปิงพึมพำอย่างช่วยไม่ได้ คุณเฉินคุณพูดอะไร ไปเฉิงได้ยินไม่ชัดเขาจึงถาม โอ้ไม่มีอะไรหรอกไปบอกนายพลซิงว่าฉันอยากออกจากเมือง เฉินปิงวางแผนที่จะไปที่เส้นเลือดของเหมืองหินนางฟ้า เป็นเวลาหลายวันแล้วและควรจะขุดหินนางฟ้าจำนวนหนึ่ง คุณเฉินเมื่อคุณออกจากเมืองตอนนี้คุณต้องระวังไม่ให้ผู้คนจากคฤหาสน์ชิวค้นพบ ไปเฉิงเตือนเฉินปิง ฉันเข้าใจแล้ว เฉินปิงพยักหน้าแล้วออกจากคฤหาสน์ซิง เฉินปิงมาถึงบนยอดเขาอย่างสบายๆและมองดูหน้าผาตรงหน้าเขาเขาสามารถหาทางเข้าสู่เส้นเลือดแร่ได้เพียงแค่กระโดดลงไป ในขณะนี้มีการสร้างอาคารเรียบง่ายบนยอดเขา ซึ่งควรสร้างโดยเฉียนหยู เฉินปิงเดินไปที่อาคาร เฉินปิง เฉียนเยโวเดินออกจากอาคารและบังเอิญเห็น เฉินปิงด้วยความตื่นเต้นในดวงตาของเขา เมื่อเขาเห็นว่าเฉินปิงได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากอาณาจักรความทุกข์ยากไปสู่อาณาจักรมหายาน เห็นได้ชัดว่าเฉียนเยโวตกตะลึงไปชั่วขณะ คุณได้ทะลวงเข้าสู่อาณาจักรมหายานแล้วจริงๆ มันน่าทึ่งจริงๆ เฉียนเยโวยกย่องเฉินปิง มันก็แค่ความก้าวหน้า เฉินปิงยิ้มอย่างสุภาพแล้วถาม ลุงเฉียนการขุดหินวิญญาณนางฟ้าเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ฉันเจอคนเยอะมากและขุดได้เป็นชุด พวกเขาทั้งหมดถูกเก็บไว้ในถ้ำคุณอยากจะลองดูไหม เฉียนหยูกล่าว ตกลง เฉินปิงพยักหน้าจากนั้นมองไปรอบๆแล้วถามว่า ลุงเฉียนเหยาเมยอและคนอื่นๆอยู่ที่ไหนพวกเขาขุดแร่อยู่ในเส้นเลือดด้วยเหรอ ไม่บางทีพวกเขาอาจจะไปเล่นใกล้ๆพวกมันไม่จำเป็นสำหรับการขุดหินนางฟ้า เฉียนหยูพูดด้วยรอยยิ้ม เฉินปิงไม่ได้สงสัยและกระโดดตามเฉียนหยูแล้วเข้าไปในเหมือง แต่ทันทีที่เขาเข้าไปในเหมืองเฉินปิงก็หยุดทันทีมองไปรอบๆและขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อดูสีหน้าของเฉินปิงหัวใจของเฉียนเยโวก็เต้นรัว มีอะไรผิดปกติ เฉียนเยโวถามด้วยเสียงต่ำ โอ้ไม่เป็นไร เฉินปิงส่ายหัว เมื่อเห็นเฉินปิงพูดแบบนี้เฉียนหยูก็แอบถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่หลังจากก้าวไปได้สองก้าวเฉินปิงก็หยุดอีกครั้งและมองไปรอบๆอีกครั้ง เฉียนเยโวตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงยืนอยู่ข้างเฉินปิงดวงตาของเขาเคลื่อนไหวตลอดเวลา ราวกับว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่าง ลุงเฉียนคุณไม่ได้มองหาใครที่จะมาที่นี่ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานับตั้งแต่ฉันจากไปใช่ไหม แล้วพระภิกษุที่ท่านพบซึ่งขุดหินนางฟ้านั้นเชื่อถือได้หรือไม่ เฉินปิงถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงิน เชื่อถือได้คนที่ฉันกำลังตามมาหาจะต้องเชื่อถือได้ และฉันจะไม่บอกใครอย่างแน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ คุณไม่เชื่อฉันเหรอ เฉียนอยู่แซงทำเป็นโกรธเล็กน้อยแล้วพูด พี่เขยคุณอยู่ที่นี่เราได้ขุดหินนางฟ้าหลายร้อยก้อนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาและสร้างรายได้มหาศาล ในเวลานี้พี่เหยาเหมยเดินออกจากถ้ำหลังจากเห็นเฉินปิงเขาพูดอย่างตื่นเต้น เมื่อเห็นพี่เหยาเหมยท่าทางระมัดระวังของเฉินปิงก็ผ่อนคลายลงมาก ทรงกัวอยู่ที่นี่หรือเปล่า เฉินปิงถามพี่ชายเหยาเหมย เขาอยู่ที่นี่เขาบอกว่าเขามีบางอย่างที่ต้องทำและจากไปพร้อมกับทรงหญิง เขาอาจจะกลับมาในอีกไม่กี่วัน เมื่อฉันจากไปฉันให้หินนางฟ้า10 ก้อนแก่พวกเขา ซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้มากมาย ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาค้นพบเส้นเลือดหินวิญญาณนางฟ้านี้ และตอนนี้พวกเขาก็ต้องได้รับส่วนแบ่งของพวกเขา พี่เหยาเหมยพยักหน้าแล้วพูด บทที่ 4638 การประลอง เฉินปิงมองดูน้องชายของเหยาเหมยแล้วรู้สึกแปลกๆเล็กน้อยเมื่อไหร่ที่ผู้ชายคนนี้มีสติขนาดนี้ เขายังมอบหินนางฟ้า10 ก้อนให้ฉันด้วย เขาอาจจะตกหลุมรักทรงหญิงและแค่พยายามประจบประแจงกับทรงกัวและพี่น้องของเขา พาฉันเข้าไปดูหน่อยสิ เฉินปิงขอให้พี่ชายของเหยาเมยอพาเขาเข้าไปในส่วนลึกของเหมือง ภายในมีพระภิกษุมากกว่า10 องค์กำลังขุดหินจิตวิญญาณที่เป็นอมตะ จริงๆ แล้วเฉียนหยูสามารถอัญเชิญพระภิกษุผู้ยิ่งใหญ่ได้มากมาย แล้วเขาก็ทำสิ่งที่น่าละอายจริงๆ เฉินปิงมองไปที่หินนางฟ้าบนผนัง จากนั้นเอื้อมมือออกไปแตะมันโดยตรง แต่สัมผัสแรกดวงตาของเฉินปิงแสดงเจตนาฆ่าทันที ลุงเฉียนช่วงนี้ไม่มีใครมารบกวนคุณใช่ไหม เฉินปิงถามเฉียนหยู ไม่สถานที่นี้ถูกซ่อนไว้มาก และไม่มีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ ใครจะมองหาปัญหาได้อย่างไร เฉียนเยว่ยิ้มและส่ายหัวแล้วพูดว่า ในเมื่อไม่มีใครมองหาปัญหาแล้วใครเป็นคนตั้งค่าขบวนในเมืองนี้ จู่ๆเฉินปิงก็เย็นชาและร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยออร่าแห่งการสังหาร รูปแบบอะไร ฉันไม่รู้ เฉียนหอยุยังอยากจะแกล้งโง่และตะลึงโดยแกล้งทำเป็นไม่รู้ แต่ในขณะนี้ใบหน้าของพี่ชายของพี่สาวเปลี่ยนไปน่าเกลียด และดวงตาของเขาก็หลบเลี่ยงเกินกว่าจะมองเฉินปิง ผู้ชายคนนี้มีความรู้สึกผิดอย่างเห็นได้ชัด ไม่จำเป็นต้องเสแสร้งตอนนี้ฉันเห็นแล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเสแสร้ง เฉินปิงพูดอย่างเย็นชา เมื่อเห็นว่าเฉินปิงได้ค้นพบมันแล้วเฉียนเยโวก็หยุดแสร้งทำเป็นและพูดกับเฉินปิง เฉินปิงฉันก็ไม่ต้องการสิ่งนี้เช่นกัน แต่มันไม่มีทางที่คุณและฉันจะยึดมั่นกับเส้นเลือดแร่ที่สำคัญเช่นนี้ได้ แม้ว่าคุณจะบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรมหายาน แต่จะเกิดอะไรขึ้น เส้นเลือดแร่นี้จะถูกค้นพบไม่ช้าก็เร็ว แทนที่จะถูกคนอื่นปล้นเป็นการดีกว่าที่จะหาพันธมิตรที่แข็งแกร่งล่วงหน้า เฉินปิงฟังคำพูดของเฉียนเยโวและความโกรธของเขาก็แผดเผาอยู่ในใจ เขาเชื่อใจเฉียนเยโวมากแต่เขาไม่อยากให้ผู้ชายคนนี้ทรยศเขาเมื่อไม่กี่วันก่อน จากนั้นเฉินปิงก็มุ่งเป้าไปที่พี่สาวและน้องชายของเขา จากรูปลักษณ์ภายนอกผู้ชายคนนี้น่าจะอยู่กลุ่มเดียวกับเฉียนเยโว ในกรณีนั้นพี่น้องซ่งกัวจะไม่ตกอยู่ในอันตรายหรือ ดูเหมือนนะว่าคุณได้พบคู่ครองที่มีความสามารถแล้ว ฉันไม่รู้ว่าคู่ที่คุณกำลังมองหานั้นมีความสามารถจริง ๆ หรือไม่ ออร่าบนร่างกายของเฉินปิงพลุ่งพล่าน และเขาจะลงมือเมื่อใดก็ได้ แน่นอนว่าฉันมีความแข็งแกร่งฉันสามารถบอกความจริงกับคุณได้ ฉันได้บอกนายชิวแห่งคฤหาสน์ชิวเกี่ยวกับเหมืองนี้แล้วพระเหล่านี้ที่ขุดเหมืองก็เป็นคนของคฤหาสน์ชิวเช่นกัน เดิมที่ฉันต้องการแบ่งปันบางส่วนกับคุณ แต่ใครจะคิดว่าคุณจะฆ่าชิวอยู่จริง ๆ และเริ่มต้นความบาดหมางนองเลือดกับคฤหาสน์ชิวดังนั้นคุณไม่สามารถตำหนิฉันได้ แต่คุณชิวบอกว่าตราบใดที่คุณยอมจำนนและถูกจับ ทั้งร่างกายของคุณก็จะถูกบันทึกไว้ เฉียนเยโวมองไปที่เฉินปิงโดยไม่กลัวแล้วพูด เมื่อมีคฤหาสน์ชิวอยู่ข้างหลังเขาเฉียนเยโวก็ไม่กลัวเฉินปิงเลยไม่ต้องพูดถึงว่าอาจารย์หลวนได้จัดรูปแบบไว้ที่นี่โดยเฉพาะเพื่อกำหนดเป้าหมายไปที่เฉินปิง ตราบใดที่เขาเปิดใช้งานรูปแบบนี้ เฉินปิงจะถูกยับยั้งทันทีและจะไม่มีภัยคุกคามใด ๆ เลย เมื่อเขาได้ยินว่าเฉียนเยโวไปหลบภัยในคฤหาสน์ชิว เฉินปิงก็ยิ่งโกรธมากขึ้น ปรากฏว่าตอนที่เขาตามมาหาเฉียนเยโว ผู้ชายคนนี้มาจากคฤหาสน์ชิวเฉินปิงรู้สึกรำคาญเล็กน้อยในเวลานี้ โดยเชื่อใจบุคคลนี้มากเกินไป แต่นี่ไม่ใช่ภายในเมืองสัตว์ร้าย แม้ว่าเฉียนเยโวจะอยู่เบื้องหลังคฤหาสน์ชิวแต่เฉินปิงก็ไม่กลัวเลยยิ่งไปกว่านั้นเฉินปิงได้ทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรมหายานแล้ว และเขาจะไม่จริงจังกับเฉียนเยโว แค่เฉินปิงกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของพี่ชายและน้องสาวของซงกัวและน้องสาวอยู่ที่ไหน พี่ชายและน้องสาวซงกัวอยู่ที่ไหน แล้วน้องสาวของคุณอยู่ที่ไหน เฉินปิงไม่สนใจเฉียนเยโวและมองไปที่พี่ชายเหยาเหมยแล้วถาม พวกเขาไม่รู้และไม่เต็มใจที่จะร่วมมือ พวกเขาถูกขังไว้ จริงๆ แล้วฉันไม่อยากทำเช่นนี้แค่คุณทำให้คฤหาสน์ชิวขุ่นเคืองและจะต้องตายอย่างแน่นอน ถ้าเราติดตามคุณเราก็จะตายเช่นกัน พี่เหยาเหมยตามเฉินปิงมาอธิบาย บทที่ 4639 กบในบ่อน้ำ ฉันไม่โทษคุณหรอกเมื่อฉันส่งคุณไปตามทางฉันจะโจมตีอย่างรวดเร็วเพื่อช่วยให้คุณไม่ต้องเจ็บปวด เฉินปิงพูดช้าๆ เมื่อพี่ชายของเหยาเหมยได้ยินสิ่งนี้ร่างกายของเขาก็สั่นเทาไม่ได้เขาได้เห็นความสามารถของเฉินปิง ถ้าเขาต้องการฆ่าเขามันจะง่ายยกว่าการขยี้มด แต่ตอนนี้พวกเขามีคฤหาสน์ชิวอยู่ข้างหลัง และตอนนี้น้องชายของเหยาเหมยกำลังเดิมพันว่าเฉินปิงไม่เหมาะกับคฤหาสน์ชิว เพิ่มอย่าเย่อหยิ่งนักเราอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคุณแต่รูปแบบนี้เตรียมไว้สำหรับคุณเป็นพิเศษ หลังจากที่เฉียนหยูพูดจบจู่ๆก็มีแผ่นหยกปรากฏขึ้นในมือของเขา จากนั้นเขาก็บดขยี้แผ่นหยกอย่างแรง ทันใดนั้นแสงวิญญาณที่น่าอัศจรรย์ก็สว่างขึ้นทั่วเส้นเลือดแร่ ความแวววาวที่สุกใสเต็มไปทั่วทั้งเส้นเลือดแร่ และตำแหน่งที่เฉินปิงยืนนั้นถูกล้อมรอบด้วยลำแสงที่ควบแน่นเป็นเสาไฟ เหมือนกับลูกกรงของคุกที่ล้อมรอบเฉินปิง เมื่อเห็นเฉินปิงล้อมรอบเฉียนเยโวและพี่เหยาเหมยต่างก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกจากนั้นก็หัวเราะออกมา เฉินปิงให้ฉันบอกคุณว่ารูปแบบนี้เตรียมไว้สำหรับคุณเป็นพิเศษ แอลมันถูกจัดเตรียมเป็นพิเศษโดยปรมาจารย์รูปแบบอาวุโสที่ได้รับเชิญเป็นพิเศษจากคฤหาสน์ชิว ฉันรู้ว่าคุณก็รู้เทคนิคการจัดรูปแบบบางอย่างเช่นกัน แต่ไม่มีทางที่คุณจะทำลายรูปแบบนี้ได้ พี่เหยาเหมยพูดด้วยรอยยิ้ม เขารู้จักเฉินปิงเป็นอย่างดีและรู้รายละเอียดของเฉินปิงตอนนี้เฉินปิงติดอยู่ในขบวนรถและไม่สามารถออกไปได้เลย ใช่รูปแบบนี้มีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือมันจะค่อยๆ ลดขนาดพื้นที่ลงแล้วบีบร่างกายของคุณในที่สุดคุณจะถูกบดขยี้เป็นผง ในกรณีนี้คุณไม่มีทั้งร่างกายด้วยซ้ำคุณอาจจะยอมจำนนอย่างเชื่อฟังก็ได้ มิสเตอร์ ชิวสนใจดาบในมือของคุณตราบใดที่คุณเสนอดาบบางทีมิสเตอร์ชิว่าจะปล่อยคุณไปถ้าเขามีความสุข เฉียนเยโวพูดกับเฉินปิงด้วยจิตวิญญาณอันสูงส่ง ดูเหมือนว่าชิวทูได้อธิบายไปแล้วว่าดาบสังหารมังกรในมือของเฉินปิงก็เป็นดาบแห่งจิตวิญญาณเช่นกัน ในฐานะนักดาบชิวทูต้องชอบมาก คุณสองคนคิดว่าขบวนการนี้สามารถดักจับฉันได้จริงๆเหรอ เฉินปิงหัวเราะ อะไรนะ คุณยังมีความสามารถในการหลบหนีอยู่หรือเปล่า เฉียนเยโวมองไปที่เฉินปิงและถามด้วยความไม่เชื่อ ดูเหมือนว่าเจ้ายังรู้น้อยเกินไปเกี่ยวกับข้า ในโลกแห่งสวรรค์และโลกนี้ไม่มีรูปแบบใดที่จะดักจับข้าได้ เฉินปิง หลังจากที่เฉินปิงพูดจบออร่าอันแข็งแกร่งก็เต็มไปด้วยอากาศ การแสดงออกของเฉียนหยูเปลี่ยนไป และเขาก็ปล่อยกระแสพลังงานทางจิตวิญญาณออกมาอย่างรวดเร็ว ทำให้ค่ายกลเริ่มบีบตัวและพยายามบดขยี้เฉินปิงให้เป็นผง เฉินปิงสามารถฆ่าชิวหยูได้ซึ่งพิสูจน์ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา ตอนนี้ความแข็งแกร่งของเฉินปิงได้รับการปรับปรุงแล้ว แม้จะมีรูปแบบนี้เฉียนเยโวก็ไม่กล้าที่จะประมาท เฉียนเยโวต้องการให้เฉินปิงติดอยู่ในขบวนนี้และจะต้องไม่ได้รับอนุญาตให้ปล่อยเขาออกไป แต่เฉียนหยูไม่รู้เลยว่าทักษะการจัดรูปแบบของเฉินปิงนั้นเทียบไม่ได้กับปรมาจารย์ด้านรูปแบบระดับสูง รูปแบบขั้นสูงที่เรียกว่านี้ไม่มีอะไรอยู่ในสายตาของเฉินปิง เฉินปิงเป็นคนที่ได้เรียนรู้รูปแบบศักดิ์สิทธิ์และรูปแบบเวทมนต์ สิ่งนี้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษของอาเรปีศาจและรูปแบบศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่รูปแบบอันศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถเทียบได้กับสิ่งที่เรียกว่าปรมาจารย์แห่งรูปแบบในโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์ ถ้ายังอยากต่อต้านก็อย่ามาว่าผม เฉียนเยโวจ้องไปที่เฉินปิงและขู่ แกนี่มันกบในบ่อน้ำจริงๆ ด้วยรูปแบบแบบนี้แกยังอยากดักจับฉันอยู่เลยมันเป็นเรื่องไร้สาระ เฉินปิงยิ้มประชด เฉินปิงคุณควรหยุดต่อต้านได้แล้วด้วยความสัมพันธ์ของคุณกับน้องสาวของฉัน ฉันสามารถขอร้องคุณได้และบางทีคุณอาจจะไม่ต้องตาย พี่เหยาเหมยพูดคำแบบนั้นจริงๆ ในตอนนี้ เฉินปิงเหลือบมองเขาแล้วพูดด้วยความดูถูกว่า คุณมีค่าพอที่จะคุยกับฉันไหม หลังจากพูดอย่างนั้นเฉินปิงก็กระทืบเท้าของเขาเบาๆ ในขณะนี้ฝ่าเท้าของเขาเหยียบลงบนพื้นเบาๆ และคลื่นพลังงานทางจิตวิญญาณก็ปรากฏขึ้นใต้เท้าของเฉินปิง จากนั้นคลื่นนี้ก็แพร่กระจายไปยังบริเวณโดยรอบ บูม เมื่อมีเสียงดังหลอดเลือดดำแร่ทั้งหมดก็สั่นสะเทือน และเสาแสงรอบๆเฉินปิงก็พังทลายลงทันทีและรูปแบบนั้นก็ถูกสั่นสะเทือนโดยตรงด้วยพลังนี้และหายไป